นี่เฌอแตม
อะไรอะยายปูเป้
เขาเรียกว่าทาบะสกุชชี่ไม่รู้จักใช่ปะเชยเชยอย่างเธอเขาไม่รู้จักหรอกคุณครูอ่ะเขาซื้อมาฝากพวกเราพอดีเขาไปเที่ยวสำเพ็งมา แล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เราสองคนเอามาแบ่งกัน
หรอ
ใช่ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอุ้ยน่ารักเป็นรูปเท้าแมวด้วยน่ารักน่ารัก นี่นี่นี่อย่าจิ้มมากของของฉันทั้งนั้น
ฮะ
อะไรจ๊ะ
ไหนเธอบอกว่าเขาให้มาแบ่ง
แบ่งก็ได้ครูให้แบ่งกับฉันแบ่งก็ได้ถ้าอย่างนั้น ของเธอเอาสีนี้ไปละกัน
แต่ฉันชอบสีนี้อ่ะ
อุ้ยไม่ได้หรอกสีเนี้ยมันเป็นของฉันแล้วสีเนี้ยมันมีอยู่สี่อันหนึ่งสองสามสี่พอดีแมวหนึ่งตัวเลยถ้าเธอเอาไปอ่ะแมวฉันก็เหลือแค่สามเท้าสิเพราะฉะนั้นสีนี้เป็นของฉัน
เดี๋ยวฉันเอาเท้าแมวสีนี้ก็ได้แต่เธอต้องให้ฉันสี่เท้านะมันจะได้เท่ากันหน่อย
ไม่ได้ ฉันน่ะอยากได้ครบทุกสีทั้งสีนี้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 ฉันต้องได้ครบทุกสี
งั้นให้ฉันอีกหนึ่งอันก็ได้มันจะได้เป็นสองเท้า
อีกหนึ่งอันเหรอเธออยากได้สีอะไร ไม่ได้เพราะว่าสีนี้ฉันจะเอา
เอาวัฟเฟิลดีกว่า
อุ๊ย อันนี้เป็นรูปวัฟเฟิลอยู่อันเดียวน่ารักสุดๆอันนี้ถือว่า rare มากสำหรับ แผงนี้ฉันไม่ให้อันนี้เป็นของฉัน
ฉันอยากได้ไหนเธอก็ไม่ให้ฉันเนี่ยครูบอกว่าให้เอามาแบ่งกันเธอก็ต้องแบ่งให้ฉันเท่ากันสิ
มันจะเท่ากันได้ยังไงครูเป็นคนให้ฉันเอามาแบ่งฉันน่ะต้องเดินไปห้องครูฉันต้องถือยกมาเนี่ยฉันก็ต้องได้มากกว่าสิเอางี้ วัฟเฟิลมีชิ้นเดียวในแผงนี้เป็นของฉันอันนี้เป็นของเธอสีสีอันนี้เป็นของฉัน เดี๋ยวฉันให้เธออีกสักอันเอาสีนี้ไปก็ได้ฉันไม่ชอบเลย อ่ะสองอันเธอได้มีเท้าสีเดียวกันและสองเท้า
ยายปูเป้ อย่างนี้มันไม่ยุติธรรมนะเธอนี่เป็นคนเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
ฮะเห็นแก่ตัวฉันเนี่ยนะเห็นแก่ตัวฉันนี่ยุติธรรมที่สุดแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะฉันให้เพิ่มอีกก็ได้เฮ้ย หงุดหงิดมาว่าฉันเห็นแก่ตัวอันนี้ฉันให้สีนี้เธออีกหนึ่งอันส้มเหลืองและฉันก็ให้สีชมพูเหลืองเธออีกหนึ่งอันตอนนี้เธอมีทุกสีเท่าฉันแล้วฉันไม่มีสีไหนมากกว่าเธอเลย
นี่ไง
ยกเว้นสีนี้ฉันให้เธอไม่ได้เดี๋ยวแมวฉันขาเป๋ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยุติธรรมมากนี่แล้วฉันก็ได้วัฟเฟิลเป็นค่าเดินแบกมาจากห้องครู ในนับซีว่าเธอได้กี่อัน
เออหนึ่งสองสามสี่จ้ะ
ส่วนฉันได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอันเองเท่ากันเลยยุติธรรมที่สุดเลย
โอ้ยยายปูเป้เธอนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยครูให้ แบ่งเท่าๆกันเธอก็เอาตั้งสิบหกอันฉันดือแค่สี่อันเองเนี่ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยมีเพื่อนเห็นแก่ตัวอย่างนี้
ทำใจจ้ะ ได้มาตั้งเยอะแน่เดี๋ยวคืนนี้เอาไปเล่นที่บ้านสนุกสนานแน่นอน
อ้าวนักเรียนของ ดี ไอ วาย ที่ครูบอกให้ส่งเอามาส่งกันได้แล้ว
ฮะคุณครูคะมันต้องส่งวันศุกร์ไม่ใช่เหรอคะ
วันศุกร์อะไรต้องส่งวันนี้แหละนี่ค่ะคุณครูหนูทำมาสองอันเลยค่ะ
เห็นไหมยายปูเป้เขายังมีมาส่งเลยเนี่ยเขายังรู้เลยแล้วทำไมเธอถึงไม่รู้เนี่ยครูอ่ะบอกยายปูเป้ไปแล้วว่าให้เปลี่ยนมาส่งวันนี้ไง
ฮะหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าวยายปูเป้เธอได้บอกเพื่อนมาเนี่ย
บอกสิคะคุณครูนี่ยายเฌอแตมเธอความจำเสื่อมหรอวันก่อนฉันโทรไปบอกเธอแล้วไงว่าเปลี่ยนมาส่งวันนี้
เอไม่มีนะเดี๋ยวขอคิดดูก่อน
โอ๊ยจะไปบอกทำไมล่ะยายเฌอแตมทำของ ดี ไอ วาย สวยจะตายให้มาส่งพร้อมกันของเราก็ตกกระป๋องกันพอดีอย่างนี้ละดีแล้วให้ไม่ต้องเอามาส่งครู
ยายปูเป้ฉันคิดดีแล้วเธอยังไม่บอกฉันเลยนะ
บอกแล้วแน่นอนคุณครูคะดูเฌอแตมสิคะหนูบอกไปแล้วก็หาว่าหนูไม่บอกแล้วเนี่ยไม่มีงานมาส่งครูก็หาเรื่องแก้ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณครูต้องหักคะแนนเฌอแตมนะคะ
เธอเอาศูนย์ไปเลยเนื่องจากเธอไม่มีงานมาส่งครูดูสิ ยายปูเป้เธอเอาไปสิบเต็มเลยนะเก่งมากมีความรับผิดชอบอืมเฌอแตมเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ครูก็อย่าไปว่ามากเลยค่ะในฐานะที่หนูเป็นคนใจดีเดี๋ยวหนูจะช่วยให้เฌอแตมทำงานเสร็จมาส่งครูนะคะ นี่เฌอแตมเธอสอนเลขฉันหน่อยสิเนี่ยฉันคิดมาตั้งนานแล้วเนี่ยการบ้านข้อเนี้ย
ไหนไหนข้อไหนที่เธอไม่ได้
ข้อนี้ไง สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
โอ้ง่ายมากเลยยายปูเป้สี่ไง
สี่เหรอสี่เธอคิดได้ไงเฌอแตมฉันอยากเก่งเลขแบบเธอจังเลยอะ
สองเนี่ยสองสองสี่
ฮะสองสองสี่นี่มันคูณกันเหรอเธอท่องเหมือนสูตรคูณเหรอหรืออะไรอะ
ไม่สองสองคือสี่
ฮะ
สองบวกสองคือสี่
แล้วมันจะไปคือสี่ได้ยังไงฉันไม่เข้าใจ
สองใช่ไหมหนึ่งสอง
อ่ะ
แล้วเอาอีกสองก็สามสี่
อ๋ออย่างนี้เองสองบวกสองได้สี่เธอเก่งเลขจังเลยอ่ะดูสิข้อนี้ละข้อนี้ได้ยังไงอ่ะสามคูณสอง
หก
โหเธอคิดเลขเร็วมากเลยอ่ะสามคูณสองได้หกหรอคิดยังไงเหรอเฌอแตม
สามบวกสามคือหก
แล้วมันจะเป็นสามคูณสองยังไงล่ะ
เพราะว่าสองคือสามสองอัน
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วหูเธอนี่เก่งจังเลยอะเนี่ย
นี่ฉันเก่งเลขเนี่ยฉันสอนเธอแล้วเธอก็จะได้คะแนนดีๆแต่ฉันอะไม่เก่งภาษาอังกฤษเธอเก่งภาษาอังกฤษเธอก็สอนฉัน ฉันจะได้คะแนนดีๆด้วยได้ไหม
อุ้ยพูดอะไรฉันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษฉันก็เฉยๆไม่ได้เก่งฉันสอนใครไม่ได้หรอก
ก็เธอเก่งกว่าฉันไง
อืมก็คิดไปเองเราก็ได้คะแนนพอๆกันแหละฉันไม่กล้าไปสอนเธอหรอก
แต่เธอได้ เอ ภาษาอังกฤษตลอดเลยนะ
โอ้ยฉันก็มั่วๆไปแหละฉันไม่สอนเธอหรอกเฌอแตมอย่าให้ฉันสอนเลยอ่ะอ่ะข้อนี้ข้อนี้ต่อต่อสี่คูณสองได้เท่าไหร่เหรอเฌอแตม
แปด
แปดโอ้ได้แปดเธอได้เก่งจังเลย
ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าแม่สองเธอก็ทำเสร็จ
อุ๊ยสิบเต็มเลขฉันได้สิบเต็มอุ้ยเฌอแตมถ้าไม่ได้เธอสอนนะฉันจะไม่ได้สิบเต็มอย่างนี้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษโอ้ภาษาอังกฤษก็สิบเต็มอุ้ยฉันสิบเต็มสองวิชาเลยอะเฌอแตมเธอล่ะเธอได้เท่าไหร่
อังกฤษฉันได้ห้า เลขฉันได้สิบ
โอ้เก่งจังเลย
ก็เธอไม่ได้สอนฉันเนี่ยฉันเลยได้แค่ห้า
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันมั่วๆฉันก็ฟุกๆไปงั้นแหละ
ดูสิเธอได้ตั้งสิบ
เอ้าก็คนมันเก่งอู้ไม่ใช่ก็พอดีฉันฟลุกอะฉันมั่วเก่งไง
ถ้าเกิดเธอมีน้ำใจสอนฉันอีกนิดนึงนะฉันก็จะไม่ได้แค่ห้าฉันอาจจะได้แบบแปดก็ได้
อุ๊ยถ้าเธอได้ตั้งแปดเธอก็จะมาแข่งเป็นความเก่งกับฉันนะสิเรื่องอะไรฉันจะไปสอน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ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 เดี๋ยวครั้งหน้าสอนนะครั้งหน้าสอนนะ
ใหญ่ปูเป้เธอนี่เห็นแก่ตัวจริงๆเลย
อุ้ยเอาไปอวดแม่ดีกว่า นี่เฌอแตมในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าห้องฉันเอาเงินห้องของเราอะที่เหลือไปซื้อขนมมา ดูสิอันนี้หน้าตาไฮโซมากเลยอันนี้เขาบอกว่าขายที่อิตาลีเท่านั้นเราก็เหลือเงินอีกนิดหน่อยก็เลยไปซื้อขนมข้าวพองที่ตลาดมาด้วยทีนี้ห้องเรามีกันอยู่สองคนใช่ไหมเราก็ต้องแบ่งกันกินใช่ไหม อ่ะเอาไป ส่วนฉันกินอันนี้
ฮะ
ฮะ
ให้ฉันบ้างสินิดนึง
อุ้ย ไม่ได้หรอกเฌอแตมสิ่งนี้มันเป็นของฉันฉันจะไปให้เธอได้ยังไงเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันให้เธอนี้นิดนึง
ขนมตลาดเนี่ยเหรอเธอไปเหอะฉันไม่อยากได้ห่อใหญ่มากเลยอะแกะมาน่าจะกินได้หลายวันเลยนะเนี่ยหอมมากอะแค่ฉีกถุงกลิ่นก็พุ่งเข้าจมูก
Oh my god ขอดมหน่อย
ฉันให้เธอดมแล้วของฉันจะจืดหรือเปล่าเนี่ย เป็นไง
อืม
หอมปะ
หอมอ่ะ
หอมหอมหอม โห ห่อตั้งใหญ่มีไม่กี่ชิ้นเองอะแปดอันเองเฌอแตมตอนแรกฉันกะว่าจะให้โชว์สักหนึ่งอัน
แล้วก็ให้ฉันหนึ่งอันสิ
อุ้ยงั้นฉันเหลือแค่เจ็ดอัน
เยอะแล้วฉันได้แค่อันเดียวเองแล้วมันก็เป็นเงินห้องด้วย
อุ้ย เงินฉันรู้ว่าเป็นเงินห้องเราก็ต้องได้ทั้งคู่ถูกไหมฉันก็เลยซื้ออันนี้มาให้เธออันนี้มันของเธอส่วนอันเนี้ยมันของฉัน
เอ๊ะอยากกิน
อืม อร่อยมากฉันคิดถูกมากเลยที่ฉันไม่ให้เธออ่ะเนี่ย
เธอไม่อยู่นี่ทำเลย
เนี่ยยุติธรรมอืมยุติธรรมที่สุดแล้วเนี่ยอืมอืม
ฉันขอคำหนึ่ง
อืม
ยายปูเป้เธอกินอะไรของเธอหกเลยเธอหมดละฉันกินอันนี้นะ
อืม อ่ะอันนั้นฉันให้เธอก็ได้
อืม
ฉันบอกแล้วว่าอร่อย
เธอแต่มันหกเลยเธอจริงๆเธอควรหยุดแล้วนะ
อะไรนะ
หกเลยเธอ
อืม อร่อยอ่ะอืมหกเลอะเทอะไปหมดเลย เก็บไปกินวันอื่นอีกดีกว่า อืมเธอเก็บของเธอสิเดี๋ยวครูมาครูก็ว่าหรอกกินขนมในห้องเรียนอ่ะ
เธอมันเป็นของเธอ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
หนูไม่หนูไม่รู้ค่ะคุณครู หนูไม่รู้เลยค่ะคุณครูหนูไม่ได้กินขนมในห้องเรียนนะคะแต่ทำไมก็ไม่รู้หนูรู้สึกเหมือนโต๊ะเฌอแตมมีขนมอยู่เนี้ยค่ะเฌอแตมน่าจะกินขนมในห้องเรียนค่ะคุณครู
โอ้โหดูสิ นี่มันขนมหกเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยนี่ยายเฌอแตม
เขาอะค่ะแย่งขนมเฌอแตมไปกิน
เอ้านี่แม่เห็นไหมแย่งขนมเฌอแตมไปกินแปลว่าเฌอแตมกินขนมในห้องเรียนหนูไม่ได้แย่งไปกินค่ะหนูแย่งมาห้ามว่าไม่ให้กินขนมในห้องเรียนแล้วเขาก็ทำขนมหกเลอะเทอะค่ะคุณครู
อย่างนี้เธอต้องทำเวรนะทำความรักษาความสะอาดห้องให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะคุณครูตอนนี้ห้องสกปรกเลอะเทอะหนูกลัวกลัวกลัวจิ้งจกกลัวหนูมันจะเข้าห้องกลัวมดเข้าห้องหนูก็เตือนแล้วนะคะว่าอย่ามากินขนมในห้องเรียนค่ะเฌอแตมเขาก็ไม่เชื่อ
เฌอแตมนี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลย ฮะ
เห็นไหมคะก็นั่งหัวเราะอยู่อะนั่งหัวเราะอยู่อะค่ะเห็นไหมคะ
ทำไมเธอถึง ทำไมเธอถึงนิสัยไม่ดีแบบนี้
เพราะว่า
เรียนก็แย่ นิสัยก็ไม่ดี
เห็นไหมคะ หัวเราะ
ยายปูเป้เธอขำอะไรเนี่ย หืม
คำสงสารเฌอแตมค่ะ
ยายเฌอแตมเย็นนี้เธอเลิกเรียนแล้วเธอยังไม่ต้องกลับบ้าน และยังไม่ต้องกลับบ้านทั้งอาทิตย์เธอต้องทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาดทุกเย็น
ทั้งอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ก็เธอแอบกินขนมในห้องเรียนแล้วดูสิ
โต๊ะฉันด้วยนะโต๊ะฉันเหนียวเหนียวไม่รู้เลอะอะไรเช็ดโต๊ะฉันให้สะอาดนะจ๊ะ
เนี่ยตรงนี้ก็เลอะเทอะนะนี่เลอะเทอะเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยขยะเนี่ยเธอทิ้งไว้
ฮะ
เห็นเห็นเลยเนี่ยฮะ
ไปดูฝั่งนั้นบ้างสิคะ
นี่อีก โหแล้วนี่อะไร
อะไรคะครู
ยายปูเป้
อะไรคะ
ยายปูเป้
อะไรคะครู
เมื่อกี้นี่ขนมไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่ค่ะของเฌอแตมค่ะ
อ้าวยายเฌอแตมเธอเอาขนมมากินอีกแล้ว
เมื่อกี้อะค่ะเขาว่ากินเลอะเทอะหนูก็เลยแย่งไปบอกว่าอย่าทำเลอะมันเลอะห้องเรียนค่ะ
ไม่จริงค่ะ
ก็เลยเหรอเราฉันไม่เลอะอะไรนะฉันไม่ได้กินขนมในห้องเรียน
ทำไมคะมีผง
ฮะ
ผงขนม
จริงด้วย ยายปูเป้มันไม่ใช่ ขนมอันนี้ด้วยมันคือขนมอันนี้
ใช่ค่ะจากในปูเป้เลย
อยู่ที่โต๊ะเธอเธอก็กินนี่
ไม่ใช่ค่ะคุณครูเฌอแตมมาแอบปัดใส่โต๊ะหนูแน่นอน
เขานี่แหละค่ะแอบไปใส่โยกชะแตม
เฌอแตมเธอพูดภาษาอะไรครูฟังไม่รู้เรื่องพอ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 เดี๋ยวครูเปิดกล้องวงจรปิดดูให้มันจบจบไปทีนี้แหละ ใครเป็น คนร้ายตัวจริงครูจะจัดการลงโทษให้สาสม
เป็นไงล่ะยายเฌอแตมครูดูกล้องเลยเนี่ย
ก็ดีอะสิคุณจะได้รู้ความจริง
ความจริงอะไรล่ะความจริงเราก็กินกันทั้งคู่ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ
ก็ดีกว่าที่เธอจะมาเห็นแก่ตัวให้ฉันผิดคนเดียว
ยายปูเป้ยายเฌอแตม ครูไปดูกล้องวงจรปิดมาเรียบร้อยแล้ว
เสียใช่ไหมคะกล้องเสียใช่ไหมคะ
เสียอะไรล่ะโหกล้องชัดมากเลยเห็นชัดๆว่าเธอกับยายเฌอแตม แย่งขนมกันกินแบ่งกันกินจนเลอะเทอะแล้วเธอเนี่ยทำเลอะเทอะมากกว่าเขาเพื่อนโกหกครูอีก ยายปูเป้เธอทำเวรทั้งเดือนเลยนะ ทำเวรทั้งเดือนนี้เลยนะยายเฌอแตมเธอกลับบ้านไปเถอะ ครูสงสารเธอเห็นในกล้องวงจรปิดแล้วเธอกินขนมอะไรก็ไม่รู้แค่นี้ ขนมดีๆเธอก็ไม่ได้กินแถมยังโดนยายปูเป้แกล้งอีก
บ๊ายบาย
เฌอแตมช่วยฉันก่อนช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ไม่ ไม่ช่วย บ๊ายบาย
เราไม่น่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเลย ต้องทำเวรคนเดียวตั้งเดือนหนึ่ง
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ